วันนี้ไม่ต้องถามว่าทำบุญแล้วได้อะไรทำทานเราได้อะไรช่วยเหลือคนอื่นเราได้อะไรอย่าถามเพราะสิ่งที่คุณได้มันเป็นทิพย์ไม่มีอะไรที่จ่ายออกแล้วไม่ได้เข้าทุกคนฟังคุณนะเพราะโลกนี้ค่ะมันให้ความ balance เสมอ ถ้าไม่มีความ balance ในโลกนี้คุณอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะโลกมันให้ความ balance เราเสมอเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายอะไรออกไปคุณจะได้กลับคืนทุกคนแต่จะได้กลับคืนเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นเอง ความเป็นทิพย์คืออะไร เขาจะให้เราตอบมาก็คือทุกคน ชีวิตเรา จะไปในทางที่ดีอย่างอย่างอย่างน่าเหลือเชื่อวันนี้คุณสวดมนต์ไปกี่วันคุณถามหาเงินล้านวันนี้คุณทำดีไปกี่ครั้งคุณถามหาผลสำเร็จวันนี้คุณลงมือทำมากแค่ไหนคุณอยากได้ความสำเร็จเหมือนคนอื่นอยากร่ำรวยอยากได้บ้านอยากได้รถทุกอย่างมันเป็นศีลมันเป็นศาสตร์และศิลป์เลยนะทุกคนมันเป็นแบบธรรมะที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ท่านบอกว่า สวดไปโยม ตอนที่เราสวดฟังนะทุกคนโอ้โหอันนี้ของหลวงตาม้าตอนที่เราสวดทำไมก็มีคนญาติโยมถามว่าทำไมต้องสวดบทจักรพรรดิ จริงๆแล้วสวดบทไหนก็ได้แต่บทแต่ละบทมีมนต์ต่างกันอย่างที่ครูบอกว่า จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ทางลัด อันนี้อันนี้ความหมายของครูนะจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ทางลัด สวดบทจักรพรรดิครอบคลุมทั้งหมด ทุกคนคะท่านบอกว่าทำไม ท่านก็เล่าเคสให้ฟังนะคะว่ามีลูกศิษย์น่ะ เป็นหนี้นะคะเป็นหนี้เยอะมากทุกคนแล้วไปหาหลวงตามานะคะแล้วไม่ใช่เป็นหนี้อย่างเดียวนะป่วยหนักมากป่วยถึงเป็นระยะไหนก็ไม่รู้แต่หนักมากเสร็จแล้วพอไปเสร็จปุ๊บหลวงพอไปเล่าให้หลวงตามาฟังหลวงตาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะทุกคนหลวงตาพูดคำเดียว มึงสวดบทจักรพรรดิ ไปไม่ได้พูดท่านไม่พูดมึงนะคะท่านบอกว่าสวดบทจักรพรรดิท่านพูดคำนี้ เสร็จแล้วค่ะ สามเดือนหรือหกเดือนไม่แน่ใจพอดียาวอะค่ะนะจำได้ไม่หมดสามเดือนหรือหกเดือนไม่รู้ลูกศิษย์ท่านคนนี้ค่ะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสวดบทจักรพรรดิติดกันสามหรือหกเดือนไม่แน่ใจสวดตลอดนึกได้ก็สวดแต่สวดอย่างแบบจริงจังอะค่ะวันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอะค่ะติดกันสามถึงหกเดือน สวดทุกวันไม่ขาด ทุกคนเชื่อไหม กลับมาหาหลวงตามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วแล้วแล้วเขาอัดคลิปเลยนะทุกคนเขาอัดคนที่อยู่ที่วัดอะค่ะเขาอัดคลิปเลยนะอัดเสียงของคนที่มาเนี่ยค่ะ เขาถามขึ้นหลวงตามาขึ้นมาเลยอัดเสียงเลยนะแล้วเขาก็เอามาในเทปของหลวงตามาค่ะ บอกว่า หนูเชื่อแล้วค่ะหลวงพ่อ หนูอะไปสวดบทจักรพรรดิอะค่ะ สามสามหรือหกเดือนไม่รู้นะอากุตีเป็นหกเดือนแล้วกันให้ยาวๆเลยเพราะบางคนไม่เคยสวดเนาะเอาสวดยาวๆจะได้ได้เยอะๆหนูหมดหนี้อะแล้วหนูไปตรวจอะ โรคที่หนูเป็น มันหาย ทุกคนสาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่เขาคงไม่มาโกหก พระเจ้าหรอกนะคะ